สวัสดีค่ะ นักเรียนทำสมุดแนะแนวขึ้นมาเลยนะ
ครูครับสวัสดีครับ ครูเล็ก สวัสดีค่ะคุณครูเล็ก
เล็กค่ะสวัสดีค่ะ
เออสวัสดีค่ะ วิมีน้องหมามาด้วยเหรอเอ้าเอ้าเอา พันธุ์อะไรนักเรียนพุดเดิ้ล
อุ้ยหมา ลืมไปแล้วครับพันอะไร
พุดเดิ้ลแน่นอนเลยดู
หมา เอา
นักเรียน นักเรียนเอาสมุดแนะแนวขึ้นมาหรือยัง
สมุดแนว
แล้วก็เขียนวันที่ให้เรียบร้อย วันนี้วิชาแนะแนว เราจะ
โอ้ย
หนาว
คิดเลขเร็วกันนะ
หนาวเลย
หนาว อ้าวอ้าวคุณนุชคุณนุชอยู่ข้าง
อ่าเขียนกลางกระดาษว่าคิดเลขเร็ว
คิดเลขเร็ว
แล้วก็เขียนข้อหนึ่งถึงข้อสิบห้า
ข้อหนึ่งถึงข้อสิบห้าใช่ไหมคะ
สวย
วันที่
เขียนวันที่ให้เรียบร้อย แล้วก็เขียนว่ากลางหน้ากระดาษว่าคิด คิดเลขเร็วนะ แล้วก็เขียนข้อหนึ่งถึงข้อสิบห้า
สมุดแนะแนวใช่ไหมคะสมุดแนะแนว
อะไรนะคะ ใช่ค่ะ สมุดแนะแนว
สมุดแนะแนว
สมุดแนะแนวนะคะ
วันศุกร์
วันที่สาม
เราที่สองให้เรียน
ธันวา
หนึ่งถึงสิบห้านะ
เวลาเรียนจะไม่เห็นหน้าหรือเปล่าคะ
ใช้วิชาแนะแนวนะนักเรียน เขียนวันที่ให้เรียบร้อยแล้วก็
ใบบัวไม่
สาม
เขียนกลางหน้ากระดาษว่าคิดเลขเร็ว
เข้ามาหรอคะครู
แล้วก็เขียนข้อหนึ่งถึงข้อสิบห้าเดี๋ยวครูจะบอกว่าแต่ละข้อคืออะไร
ไปบัวไปใส่ละบัด
ทำไมใบบัวไม่เข้าอ่ะ
ฮัลโหล
สงสัย
ใบบัว
เขาก็เข้ามา
น่าจะเล่นเกมอยู่แน่นอนเลย เล่นเกมอยู่
โอ้โห เล่นเกม
เขียนสวยๆค่ะ
ใช่ใบบัวเล่นเกมอยู่
แล้วเขียนแล้วครูให้เขียนอะไรต่อ
คิดเร็ว
คิดเลขเร็วนะคะ
ครู ครับผมเพิ่ง
อะไรนะคะเพิ่งเข้ามาเหรอ
ผมเพิ่งผมเพิ่งเข้ามาครับ
อ๋อ เอาสมุดแนวขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็เขียนวันที่ แล้วก็เขียนกลางหน้ากระดาษว่าคิดเลขเร็ว แล้วก็เขียนข้อหนึ่งถึงข้อสิบห้าค่ะ
อ่ะไม่ได้ปิดเหรอ
เสร็จหรือยังนักเรียน
ยังค่ะ
อ่าโอเครอก่อน เอ่อนักเรียนคะนักเรียนเตรียมพร้อมเสร็จแล้วอ่ะยกมือโอเคโอมในที่เสร็จแล้ว ทุกคนพร้อมยกมือมานะ อ่าปานชิดพร้อมแล้วหาไทยชนกพร้อมแล้ว ใครอีกคานจิตธนสรพร้อมแล้วนะ อ่าสุภกิจเสร็จแล้วพอมีมนเสร็จแล้ว ยกมือมานะนักเรียน ถ้าเสร็จแล้วอ่ะ ต้องยกมือมาทุกคนนะนักเรียนแสดงว่าพร้อมนะ ณัฐภูมิพร้อมแล้วนะ อ้าวทุกคน พร้อมแล้วเนาะ ใครยังไม่พร้อมบ้าง
พร้อมแล้วค่ะ
อ่าครูจะจับเวลานะแต่ละข้ออ่าพร้อม นักเรียนเขียนโจทย์แล้วก็เขียนเท่ากับนะ
พร้อม
โอเค
เขียน
ข้อหนึ่ง เขียนโจทย์แล้วก็เขียนเท่ากับแล้วก็ตอบนะ
ค่ะ
ข้อหนึ่ง แปดบวกเจ็ด แปดบวกเจ็ด
ไป
ไม่ใช้เครื่องคิดเลขนะนักเรียนเรา ใช้ สมองของเราคิดนะนักเรียน อ่ะข้อสอง สิบห้าบวกหก สิบห้าบวกหก ข้อสาม สิบสี่บวกเก้า สิบสี่บวกเก้า ข้อสี่ สิบเอ็ดลบสี่ สิบเอ็ดลบสี่
ครูคะสิบเอ็ดหรือสิบเจ็ดคะ
สิบเอ็ดค่ะสิบเอ็ดลบสี่หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งอ่ะ
ค่ะลบสี่ ข้อห้า สิบแปดลบเก้า สิบแปดลบเก้า ข้อหก หกคูณสี่ หกคูณสี่ ข้อเจ็ด เจ็ดคูณสาม เจ็ดคูณสาม ข้อแปด แปดคูณสาม แปดคูณสาม ข้อเก้า เก้าคูณสาม เก้าคูณสาม ข้อสิบ สี่คูณแปด สี่คูณแปด สิบเอ็ด ข้อสิบเอ็ดนะ สิบห้าหารสาม สิบห้าหารสาม
เรียนเลยดีกว่าอ่ะ เรียนตามครูครูนี่ครู จะได้เสร็จไปวิชา
ข้อสิบสอง ยี่สิบหารห้า ยี่สิบหารห้า ข้อสิบสาม สิบหกหารสี่ สิบหกหารสี่ ข้อสิบสี่ ยี่สิบหารสอง ยี่สิบหารสอง สุดท้ายข้อสิบห้า ยี่สิบเอ็ดหารสาม ยี่สิบเอ็ดหารสาม เสร็จแล้วขีดเส้นใต้นะคะนักเรียน ขีดเส้นใต้ไปเลย
ครูครับ ข้อสิบสี่
สิบสี่ ยี่สิบหารสอง
ครูครับ ข้อสิบห้าครับ
ข้อสิบห้า ยี่สิบเอ็ดหารสาม
จิกกำลังว่ากำลังลอกเลย
อ่ะ จะมาเฉลยแล้วนะ
ค่ะ
ซื่อสัตย์นะนักเรียน อ้าว ข้อหนึ่ง ตอบ ตอบพร้อมกันนะ แปดบวกห้าได้เท่าไหร่
สิบห้าค่ะ
ห้าค่ะ
อ้าว ถูกต้อง ถูกต้อง กี่ถูก
ครูพิมพ์เขาแล้วเหรอ
ข้อสอง
อ่า สมุดการบ้าน
สิบห้าบวกหกได้เท่าไหร่คะ
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
อ้าว ถูกต้อง ข้อสามสิบสี่บวกเก้า
ยี่สิบยี่สิบสามค่ะ
สี่สามครับ ค่ะ
โอเค ข้อสี่สิบเอ็ดลบสี่
เจ็ด
เจ็ดค่ะ
เจ็ดค่ะ
โอเค ข้อห้าสิบแปดลบเก้า
เก้าค่ะ
เก้าค่ะ
เก้าถูกต้องถูกต้อง ข้อหก หกคูณสี่
ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่ค่ะ
อ่าถูกต้อง
ค่ะ
ก็ เจ็ด เจ็ดคูณสาม
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
โอเคถูกต้อง ข้อแปดแปดคูณสาม
ยี่สิบสี่ค่ะ
ยี่สิบสี่ค่ะ
ถูกต้อง ข้อเก้าเก้าคูณสาม
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
โอเคถูกต้อง ข้อสิบสี่คูณแปด
สามสิบสองค่ะ
สองสามสิบสองค่ะ
สามสอง
ข้อสิบเอ็ด ห้าหารสาม
ห้าค่ะ
ห้า
ได้เท่าไหร่
ห้าค่ะ
ห้าค่ะ
ห้าถูกต้อง ข้อสิบสองยี่สิบหารห้า
สี่ค่ะ
สี่ค่ะ
โอเค
สี่
ข้อสิบสามสิบหกหาร
ห้าครับ
สิบหกหารสี่
สี่ค่ะ
สี่ค่ะ
ข้อสิบสามตอบสี่
สี่
ข้อสิบสี่ยี่สิบหารสอง
สิบค่ะ
สิบค่ะ
สุดท้าย ข้อสิบห้ายี่สิบเอ็ดหารสาม
เจ็ดค่ะ
เจ็ดค่ะ
อ้าวเอารวมคะแนนรวมคะแนน ใครได้สิบห้าเต็มก็สิบห้าส่วนสิบห้า
สิบห้า สิบห้า
เดี๋ยวเดี๋ยววันอังคาร
อย่าบอกนะถูกหมดถูกหมดทุกคนอ่ะถูกหมดทุกข้อทุกคน
เดี๋ยววันอังคารพี่จะทิ้งอีก
หมดสิค่ะ
สิบห้า ห้าใช่ไหม ถูกหมด
เวลาอยู่ปสามเนี่ยทำไมมันจะไม่ถูกล่ะปะเถาเอ้ย
อ่ะนักเรียน
เรียนคณิต
วิชาแนะแนวเราก็ ใช้สมอง เพียงเท่านี้ก็พอเนาะสิบห้าข้อเนาะคิดเลขเร็วเนาะ
ค่ะ
แล้วต้องส่งไหมคะ ส่งไหมคะ
อะไรนะคะ
ต้องถ่ายรูปส่งไหมคะ
ส่งไหมคะส่ง
ไม่ต้องค่ะนักเรียนนักเรียนเก็บไว้กับตัวเลยไม่ต้องส่งนะ
ถ่ายรูป
โอเคค่ะเก็บไว้กับตัว
เราแค่คิดเลขเร็วเฉยๆนะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวจะถามนะว่าใครได้กี่ข้อบ้าง ใครได้เต็มยกเอ่อใครได้เต็มบ้าง
ผมผมได้เต็ม
หนูได้เต็มค่ะ
หนูค่ะหนูค่ะหนูค่ะ
หนูได้เต็ม
อ่าเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
หนูเต็มครับ
หนูเต็ม
ใครได้สิบสี่มีไหม สิบสี่มีไหมนักเรียนใครใครได้น้อยกว่าสิบห้ามีไหม
ผมครับ
อะไรนะ ใครลูก ผมคือใคร
เดี๋ยวดูให้ค่ะ
อ๋อ
เออถ้านักเรียน
คนมีสิบสามคน
ถ้านักเรียนยังไม่คล่องนักเรียนไปฝึกเพิ่มนะลูก
ใช่
อ่ะ เอาล่ะเนาะ
สาม ค่ะ
วิชาแนะแนววันนี้ให้คิดเลขเร็วส่งไหมนักเรียน ไม่ต้องส่ง
ไม่ค่ะเก็บไว้กับตัว
ไม่ต้องส่งนะเก็บไว้กับตัวเลยนะ
สามสองหก
อ่า สำหรับวันนี้พอประมาณแค่นี้เนาะนักเรียน
อ่า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับครู
ข้อสอง